สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาเล่นโรเจอร์บ้างนะ แต่วงเล็บก่อนจริงๆเนี่ยอยากเอาสายหมัดให้ดูว่าเออสายหมัดจริงๆเนี่ยมันควรเล่นแบบนี้เป็นประมาณนี้ ส่วนที่เหลือมันอยู่ที่ต้องพึ่งพึ่ง <laughs> คือพึ่งเพื่อนแบบสุดๆเลยนะ ส่วนในเกมเดี๋ยวผมเอาไอโบลงไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าจะเจอทีมแบบไหนตีแบบไหนเนี่ยเลยขอติดเอาไว้ก่อนกันพลาดนั่นเองนะ ส่วนแผ่นนี้โรเจอร์เล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ใจจริงอ่ะอยากเล่นอาคาอินุกับกราฟให้ดู แต่ไอดีผมอ่ะไม่มี ดังนั้นเล่นให้ดูไม่ได้ แต่แนวทางการเล่นเหมือนกัน และทีเนี้ยมันต่างกันตรงที่ว่าอาคาอินุตอนเนี้ยบูธงศัตรูได้ อืมมันต่างกันที่ตรงนั้นนะครับ แต่โรเจอร์ทำไม่ได้นะ ดังนั้นในการเล่นหลักๆเนี่ย ผมจะเป็นแนวแบบ เอ่อแนวแถวสองอ่ะ และประเด็นต่อมาคือมันต้องมีเพื่อนกันให้ด้วย ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าไม่มีคู่ซันเสียเปรียบโคตรๆ เพราะสายหมัดที่ดีควรมีตัวกันข้างหน้าหนึ่งตัว หากไม่มีและตี้นี้ก็คือไม่มีโคตรลำบากผมบอกเลย เพราะว่าคุณจะโดนโจมตีไม่ใช่แค่โรเจอร์นะกราฟด้วย คือทุกตัวเลยอะที่เป็นสายหมัดยกเว้นอาคาอินุ patch นี้นะย้ำแค่ patch นี้ patch หน้าไม่รู้ patch นี้อาคาสามารถบูได้ แต่ patch หน้าเราต่อไม่ได้ ชัดเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดึงก่อนเนาะแล้วก็เพื่อนน่าจะเดินไหม เดินหน่อยไหม <laughs> ดีนะไม่ใช่ไอโบ <laughs> โอเควึบหนึ่งทีอ่าเพิ่ม stack เรียบร้อย ถ้าสี่ครั้งคือถึงจะได้ครบเนาะ นี่คือมึงตีโดนแล้วใช่ไหมเนี่ยทำไมเลื่อนไม่ลดกันเลยวะ เออเป็นไม่ได้ถ้าเจอกราฟเลี่ยงนะ อันนี้อาคาโอกราฟกูเลี่ยงเลยกราฟเนี่ย กราฟนี่เลี่ยงเลยไม่ต้องไปยุ่งเลย เพราะว่าอะไรโรเจอร์มันโดนกราฟเว้ย อ่าโอเค คือพยายามเล่นได้ก็เล่นนะ โอ้โห พี่แกกันธงกันหมดเลย <laughs> ผมถึงบอกไง แม่งไม่มีใครแบบ อ่า หลบแล้ว หลบแล้ว อ้าว ชิบหาย พลาดเลยอะโธเอ้ย ชิบหายใหญ่เลย <laughs> โดนแล้ว โดน โดนแล้ว โดนแล้ว อีโบโดนแล้ว อีโบโดนเรียบร้อย อาคาอินุเห็นว่า buff หาย เห็นปะโดโรเจอร์อาคาอินุมัน buff หายเว้ย แต่อย่างที่ผมบอก เพราะว่ามันไม่มีตัวกัน นั่นเองนะครับ พอไม่มีก็เลยซวย แล้วผมต้องเลือกละ ถ้าไม่เลือกอ่ะ ห้าศูนย์ ชัวร์ ฟันธงด้วย โอเค ขอดึงก่อน รู้สึกน่าจะเป็นบอทนะ น่า น่าจะออกเกมนะครับ คิดว่านะ คิดว่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ห้าศูนย์ ไปจ้ะ เห็นป่ะ คือตี้อ่ะ มันไม่มีโล่ พอไม่มีอ่ะ เล่นไม่ได้ ชัดป่ะ บอกอย่าง อุ้ย บอกเนี่ย ตอนเข้าเกมเริ่ม นะ แพ้ ห้าศูนย์ ไป ถือว่าเอาความจริงให้ดูไปเลยนะ จะได้เห็นภาพกันชัด นั่นเองนะครับผม ตี้ไม่มีโล่ โคตรเสียเปรียบ และอีกคนนึงน่าจะเป็นบอท โดยปริยายอาจจะหลุดหรืออะไรเรา เราไม่ได้ด่ากันเด้อ ป่ะ เกมที่สอง เกมที่สองนะครับ เกมนี้ดีขึ้นมาหน่อย มีคู่ซันเนาะ แต่ไม่มีวิ่งเลย <laughs> คือมึงจะให้ทีมกูแบบ วิ่งก็มีมีแต่ว่าเขาไม่เลือกเนาะเขาเลือกคุซันมาก่อน โอเค เดี๋ยวทำอะไรได้บ้างผมขอป่าข้างหลังนะเพราะอยู่ไปแม่งแม่งก็โดนนะโดนแล้วนะ เอ้ยบูเลยบูเออนั่นแหละ แม่งตายอ่ะถ้าอย่างเงี้ยแม่งตาย ตายเหรอนะ อ่ะกูปาดละปุ๊บโอเคจบ อ่ะเรียบร้อยอะไคนุบัฟหายนะเห็นป่ะปาดปุ๊บหายเลย แต่ผมไม่บูเพราะว่าบูไม่ได้เนี่ยแล้วแล้วรอรอไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะว่าเดี๋ยวเรามีจังหวะให้ได้เล่นอยู่แล้วนะครับ อยู่เฉยๆครับไม่ต้องรีบครับรอปาดอีกทีครับผม โอเค ปับเรียบร้อยอ้าว อีกา <laughs> กูก็อุตส่าห์ไอ้ด้ากราฟมันโดดทีเดียวมันตายผมถึงบอกไงว่าโรเจอร์อ่ะมันโดนกราฟถ้าไม่เจอกราฟโอเคแต่เจออาไคนุก็ไม่โอเคอยู่ดีโดยเบื้องต้นนะเพราะว่ามันเสีย skill ฟรี อ่ะมาเอาเท่าที่ได้ให้ดูแล้วกันเนาะ โดนอีกแล้วนะโดนโดนอาคาอีกแล้ว อ้าวปาดปุ๊บ buff หายนะครับ อ่ามึงหลบมึงหลบมึงเอาไปหนึ่งดอก คือเล่นได้เท่านี้จริงๆนะไม่ไม่ได้ไม่ได้รอเล่นนะเนี่ย โอ้โหแม่งติดบูทคือกูเล่นไม่ออกเลยเอาตรง ไม่ออกเลย โดนอีกแล้ว ผมควรเลือกไอโบนะถ้าตามจริงๆนะควรเลือกไอโบ เกมนี้ดีที่มี โล่ใช่ป่ะแต่ว่าโล่อะโดนอาไคนูเล่น ชัดเจนมากดังนั้นอะโล่แม่งเล่นไม่ออกอืม อย่างที่บอกว่าควรควรเลือกแหละแต่ก็นั่นแหละ หลักๆคือเล่นแถวสองให้ให้ดูกันเป็นหลักไง นั่น นั่น ตายอีกแล้วอืมตายอีกตัวจบ เนี่ยแถวสองตามที่เห็นถ้าเพื่อนไม่มีใครกันให้ก็คือจบ นี่ห้าศูนย์สองเกมเลยนะแต่ถ้าเล่นไอโบอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะชัดเจนนะหลักๆคือเล่นให้ดูไงว่ามันเป็นประมาณนี้อย่างที่บอกว่าอาไคนุอ่ะ อ่าคุซันมันโดนอาไคนุเล่นไม่ล่อหรอกไม่แปลกไม่แปลกใจเลยเนาะส่วนวิ่งไม่เลือกครับอย่างที่บอกทีมเราแม่งมีวิ่งเห็นป่ะแชง แต่ไม่เลือกอืมเลือกจากคุซันครับตามนั้นว่าเขาไม่ได้เนาะเพราะคือถ้าเกมนี้ผมไม่รีวิวตัวหมัด กูเลือกโบไว้แล้วเมื่อกี้ ไปบูดงก่อนแล้วโอเคเกมที่สามไปเกมที่เราต้องการมาแล้วนั่นเองนะทีมนี้คือไหวอ่าโอเคบอกก่อนทีมนี้ไหวกับอีกทีมนึงเนี่ยพอๆกันอ่าพอๆกันแต่บอกเลยเออเกมนี้ค่อยดีขึ้นหน่อยอีกสองเกมแรกเนี่ยอะไรไม่รู้ <laughs> คือวิ่งไม่มีเลยส่วนกูก็นั่นแหละถ้าไม่รีวิวก็อย่างที่บอกเล่นโบละมาเดี๋ยวเล่นดูเกมนี้คือให้เล่นจริงๆให้ดูแล้วนะอย่างที่เอาให้เห็นว่าสายหมัดมันเป็นแบบนี้ในกรณีที่มันลำบากก็ต้องคุยกันตรงๆว่าลำบากเพราะเรารีวิวแบบ ไม่ได้หลอกกันนะก็คือเอากันตรงๆอ่ะมันก็เจออย่างนี้จริงๆเนาะและไอโบกูก็ไม่ skill อีกแล้ว บอทปะเนี่ย บอทปะครับเนี่ย หลบหรืออะไรสักอย่าง อ่าหลบแล้วปาดแม่งเอ้ยเสือก skill โอ้ยมึงก็ให้กูฆ่าสิอีโบ มึงจะตีเพื่อ มึงจะตีทำไม น่ะกูตายกัน <laughs> โอ้ยอีโบมึงไม่เอาธงมาฆ่าเขากูจะบ้า มึงสายหมัดหรือสายวิ่งวะเนี่ย คือเมื่อกี้ถ้าให้ผมตีมันตายแล้วประเด็นอะเสือกไม่ให้กูตีเอาเลย เอาเลย อ่ะมาแต่ตี้มันก็ยังดีกว่าเมื่อกี้ยังฟันธงเหมือนเดิม ปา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  อยากปาดตอนมีคนเยอะๆเนาะแต่ทำไม่ได้เดี๋ยวลงไปนิดนึงแล้วก็พยายามปาดนะครับ อ่าไคโดลงมาแล้วไม่อยู่ธงเนาะเออดีทั้งคู่ ดีทั้งมึงและกูเลยเนี่ย อ้าวไปสองดอก ตายเรียบร้อยมาเอา stack นะครับอ่าแล้วรอครับที่เหลือเรากันธงเนาะอย่างที่บอกถ้ามีเพื่อนกันให้อ่ะอันเนี้ยคือสบายละตามที่บอกว่าเกมนี้สบายกว่าเมื่อกี้ นั่นเองนะครับผม อ่ามึงอย่าบอกนะว่าอยู่กลางกันหมด อย่านะ อย่าทำนะ อย่านะ มึงจะอยู่กันครบเลยเหรอ อ่า skill มาแล้วผมรอ boost นะครับ boost มาเดี๋ยวรอปาดเนาะ หาจังหวะจ้าโอ้โหมึงยังโดนอีก โอ้ยกูไม่ได้เล่นเลยสรุป <laughs> มันปาดจากตรงนู้นกูก็รอลงไปปาดไม่นึกว่าจะโดน ประเด็นคือไม่นึกว่าจะโดนเออประเด็นอะ คือเหมือนไม่ได้เล่นให้ดูเลยนะเอาจริง ถึงบอกไง ถ้าเป็นอาคากับกราฟมันจะอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะโอเค อ่าปาดปาดไหมปาดไหมวืบเรียบร้อยปาดแถวสองแล้วโดนสองตัว ปึ๊บอ้าวย้อนแม่งไม่โดนว่ะ โอเคหนึ่งสองดึงปั๊บ โอเค กันไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อ่ะ กันกลางกันกลางกันกลาง โรเจอร์แม่งรอปาดประเด็นอ่ะโรโรโรเจอร์กับผมแม่งเล่นแบบเดียวกันเลยเว้ยแค่ว่าใครใครปาดก่อนคนนั้นชนะ <laughs> ตอนเนี้ย ใครปาดชนะ หนึ่งสองแพ้ปุ๊บเอาโอเคเรียบร้อยสวย รอต่อรอต่ออุ้ย โอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยวช่วยช่วยตีเนาะแต่ไม่ช่วยก็ชนะแล้วล่ะ หลบอะไรสักอย่าง โอเค นี่คือชนะเพราะเพื่อนล้วนๆเลยนะผมไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ย คะแนนโคตรต่ำเลยโอเคก็ถือว่าเอาความจริงมาให้ดูแล้วกันว่าเล่นจริงๆเนี่ยแถวมันเป็นอย่างนี้แหละคือถ้าเรามีคนกันมันก็จะเป็นแบบนี้ส่วนถ้าภาพอ่ะมันเป็นกราฟหรืออาคาคะแนนก็จะดีกว่านี้เพราะอย่างเมื่อกี้โดนป่าตายมันจะไม่ตายเห็นป่ะมันมีข้อแตกต่างกันที่ตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับสายหมัดมันจะมีปัญหาตรงนี้แหละเนื่องจากอันนี้เอาภาพจริงให้เห็นไปเลยเนาะหลังจากนี้ใช่ครับกราฟอ่ะมันเจออาคาอินุเล่น ประเด็นต่อมาเลยก็คือกราฟน้อยลง ความเก่งมันก็จะเบาลง และประเด็นคือพอมันเบาลงอ่ะ ภาพมันจะเหมือนกับโรเจอร์เมื่อกี้ เพื่อนเพื่อนเข้าใจใช่ป่ะ มันจะเหมือนเป๊ะเลยเว้ย เราทำอะไรไม่ได้แค่คอย skill เท่านั้นอยู่แถวสอง อันนี้เราก็ว่าเล่นแถวสองเนาะ โอเค อันดับต่อมาครับ เอ่อ แน่นอนเขาว่าเดี๋ยววันใดวันหนึ่งอ่ะ อาคาอินุก็ต้องโดน เช่น อย่างตอนนี้มีศูนย์หนึ่งอ่า สีแดงอ่ะ มาเล่น ใช่ มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อนาคตเดี๋ยวจะมี ซึ่งอาจจะคล้ายๆล็อบรุจิก็ได้ อาคาอินุก็จะโดน พอโดนเสร็จปั๊บ แน่นอน มันก็จะเหมือนภาพโรเจอร์เมื่อกี้เลยเว้ย อยู่ได้แค่แถวสองแล้วรอปาด ดังนั้นเนี่ยสายหมัดมันเป็นแบบนี้เสมอ ส่วนตัวผมเลยไม่ค่อยชอบเล่นเพราะแบบนี้นั่นแหละ พอมันเล่นไม่ได้ คือมันจบเลยอ่ะ เออ เล่น เล่น เล่นไม่ได้คือแบบมันไม่ได้จริงๆนะเว้ยแบบ มึงทำได้แค่รอปาดหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สมมุติว่าหากเปลี่ยนภาพเนาะ เมื่อกี้ถ้าผมเลือกเป็นวิ่ง ผมก็ดูธงแล้ว เอ้ย ธงไหนแม่งว่างลอยได้กูลอยเลยนะ มันก็มีแค่เนี้ย ยังไงอ่ะสายวิ่งใช่เว้ย ตอนเล่นไม่ได้ แต่เราก็ยังสามารถไปลอยธงเขาได้ มันก็ยังมีประโยชน์ต่อทีมอยู่ดีไง ส่วนที่เหลือก็แค่ว่า อ่ะ ดึงธงเสร็จตายหรือรอดก็อีกเรื่องนึง แต่มันก็ยังป่วนได้ถูกไหม อ่า ทีเนี้ยถ้าเป็นสายหมัดทำได้ไหม ไม่ได้ วิ่งก็ช้า อะไรก็ไม่มี ยกเว้นศูนย์หนึ่งนี่แหละ อ่ะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ดีหน่อย เพราะว่ามันไปดึงธงได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดึงได้ไว ถูกปะ ใช่ มันดึงได้ แต่แม่งดึงช้า มันก็ไม่เหมือนอีก แล้วถ้ากับโล่ล่ะ โอเค โล่ยังเติมเกรดได้เนาะ หมัดเติมไม่ได้เลยอ่ะ คือแม่งช้าจัดๆเลย แถมก็ไม่ใช่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ผมก็เลยแบบ เนี่ย เนี่ยคือความจริงของสายหมัด อันนี้คือพูดแบบแฟกต์นะ โดยที่เราแบบไม่ได้มาบูลลี่ใครเนาะ อย่างโรเจอร์ ตอนที่ buff ก็เก่งใช่ไหม ตอนนี้เป็นไง นั่นแหละภาพมันจะเป็นแบบเมื่อกี้เลย ซึ่งส่วนใหญ่ไม่เกินสัก สามถึงหก เดือน โดยเฉลี่ยหมัดไปเสมอครับ ดังนั้นดีที่สุดเลยเนี่ยควรเอาหมัดที่มันสามารถเป็น sup ได้ เล่นและอัพซะ หนึ่งร้อย ก็อัพได้อย่างโรเจอร์เนี่ยใช่ผมก็เดี๋ยวทำหนึ่งร้อยเหมือนกัน แต่ว่ากำลังไล่ๆอยู่แล้วกันเนาะ ถือว่าคลิปนี้เอาความจริงมาบอกนะครับว่าเออสายหมัดเนี่ยการเล่นอ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละ ซึ่งตอนเล่นไม่ได้มันก็จะเป็นภาพอย่างนี้เลยเว้ย ลำบากแบบนี้เลย แต่วิ่งกับโล่มันจะอีกเรื่อง หวังว่าน่าจะ get และเคลียร์สำหรับคลิปนี้นั่นเอง แต่วงเล็บ ตัวไหนก็ตามที่เล่นสนุกที่สุด คือสายหมัดถ้าเป็น meta ของมันณตอนนั้น เช่น การ์ดตอนเพิ่งมาเป็นเดือนเลย เล่นโคตรมันเลย ยิ่ง เค โอ หรือฆ่าได้แม่งยิ่งสนุก ใช่ไหม ดังนั้นสายเล่นสนุกที่สุดเนี่ย คือหมัด แต่มีประโยชน์ต่อทีมอ่ะ สำหรับผมก็คือน้อย เพราะสำหรับผมแม่งไม่โล่ก็วิ่งอยู่ดี เพราะเกมชนะที่ธง เหมือน อาร์ วี อ่ะ เกมชนะที่ป้อมเหมือนกันเลย ไม่ใช่การคิวนะ มึงคิวไปห้าสิบตัวแต่มึงก็แพ้ที่ป้อมได้นะ คนละเรื่องนะถ้าพลาดอ่ะ เก็ตเนาะ อ่ะโอเค คลิปนี้เป็นประมาณนี้แหละ